พี่ผึ้งขอแนะนำคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ถ้ามานนทบุรีนะคะ ห้ามพลาดค่ะ คาเฟ่ที่บางบัวทองค่ะ บ้านตากะยายค่ะ ก็จะมีเทศกาลทุเรียน แล้วก็มีข้าวเหนียวมูนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ราดน้ำทิพย์ไปค่ะ แบบนี้เลย นี่จุกๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อืม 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 ดู เนื้อทุเรียนแบบนี้เลยค่ะ อืม ข้าวเหนียวที่นุ่มมากๆ น้ำกะทิที่เค็มเค็มนิดๆพอราดเจอกับทุเรียนหวานๆมันๆอืม อร่อยมาก ต้องมาลองค่ะ บ้านตากับยาย คาเฟ่นนทบุรีค่ะ